มือสองเลขไมล์แค่ 8,000 เท่านั้น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะบอกเลยว่าแอมมีรถดีๆนะคะรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะคะเป็นคันนี้เลยนะคะเป็นตัว Isuzu All New รถปี 2020 ป้าโอ้โหนะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าป้ายแดงไม่มีแล้วนะคะตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 นะคะเป็นตัว M นะคะ และความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นตัว M รุ่นท็อปสุดนะคะตัว M คืออะไรนะคะตัว M คือ Highlander ขับ 2 ยกสูงนะคะซึ่งบอกแล้วว่าป้ายแดงตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะเพราะว่าสั่งผลิตไม่ทันนะคะเป็นตัวท็อปที่หลายๆคนนะคะกำลังสนใจอยู่นะคะตอนนี้เรามีมาให้เป็นตัวเลือกแล้วและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะของเจ้าคันนี้นะคะก็คือมี Aerodynamic นะคะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้การขับขี่มีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ และความพิเศษที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะของเจ้า Isuzu คันนี้นะคะคือเขามีเซ็นเซอร์นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันด้วยนะคะมาพร้อมกล้องหลังที่ชัดแจ๋วเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกนะคะคือเจ้าตัวนี้นะคะเขาไม่มีตัว 1.9 ติดให้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะไม่ต้องคิดว่ามันหายนะคะคือเขาตัดไปเพื่อที่จะทำให้รู้ว่าคนที่ใช้ Isuzu รุ่นนี้นะคะมีความพิเศษมีความเป็นตัวท็อปเหมือนกันหมดนั่นเองอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะที่รับรองว่าใครหลายๆคนต้องชอบแน่เลยนะคะคือแหนบนะคะแหนบของคันนี้นะคะคือเหมือนเดิมแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นความนุ่มนวลในการขับขี่นั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะภายในนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะดีไซน์ได้สวยหรูมากเลยนะคะเป็นหนังสีดำนะคะ ตัวหน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัสได้นะคะตัวอักษรค่อนข้างอ่านง่ายนะคะแล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะคันนี้มีโหมดลดความลาดชันชะลอความลาดชันให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครนะคะมีความรู้สึกว่ารำคาญเสียงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะคะก็สามารถปิดได้อีกเช่นกันนะคะคันนี้นะคะความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงคือไม่ได้เลยนะคะคือตัวเบาะเขานะคะจะเป็นเบาะสไตล์ทรงสปอร์ตนะคะมาพร้อมเบาะหนังสีดำนะคะกระชับตัวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สามารถปรับเบาะได้แบบไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ ด้านหลังนะคะก็ดีไซน์สวยไม่แพ้ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามารถดึงลงมาได้นะคะ จะเป็นตัววางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะคันนี้ และจากการทดลองขับของแอมนะคะ แอมคิดว่าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนที่เป็นสาวก Isuzu ได้ดีมากเลยนะคะ เพราะคันนี้นะคะช่วงล่างเขานะคะ พัฒนาแอมรู้สึกว่ามันนิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ มีความกระชับตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะทดลองขับนะคะ มาที่โชว์รูมเรานะคะ ได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ และราคาคันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าราคาไม่แรงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นส่วนลดให้ 100,000 บาทนะคะ เหลือแค่ 869,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0809619539 นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ วันนี้แอมลาไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ